เอาละฮะ และตอนนี้ผมก็กลับมาทำคลิปแล้วครับ หลังจากที่เป็นไข้หวัดมา เล่นเอาซะเสียงแหบหมดเลย โดยที่คลิปแรก หลังจากที่กลับมาผมจะทำของคุณ dafuqboom ในตอนที่ 73 part 1 ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะไล่ไปทำของดอมสตูดิโอแล้วก็ของคุณเวอร์แลนซ์กันต่อ และถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้ว เราไปดูกันเลยครับว่า มีอะไรในตอนที่ 73 part 1 ที่น่าสนใจกันบ้าง เอาละครับเราจะกลับไปย้อนอดีตกันสักเล็กน้อย ตอนที่ตัวของพี่คิริโตะกำลังจะตุยเย่นั่นเอง ซึ่งเราจะเห็นมุมมองนี้ผ่านตัวของ Camera Woman นะครับ โดยที่ในมุมมองนี้เราจะเห็นว่าพี่คิริโตะนั้นไม่มีอาการช็อตแต่อย่างใด ตัวของเขาแค่ขาดครึ่งเฉยๆ ส่วนทางด้านพี่แบ็กสปีกเกอร์แมนนอนตุยเย่อนาถมากเลยครับ ซึ่งเราจะเห็นว่าตัวของ Speaker Woman ก็จะเสียใจอย่างมากด้วย และตัวของ Camera Woman ก็จะเข้าไปปลอบใจเธอ แต่เธอก็จะผลักมือออกครับ แต่หลังจากนั้นไม่นาน ตัวของพี่คิริโตะก็เริ่มมีอาการแปลกๆ เริ่มมีไฟช็อต และถ้าเพื่อนๆสังเกตดูดีๆนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่ามันมีไฟช็อตที่ไม่ใช่สีฟ้า แต่ว่าเป็นไฟช็อตประกายสีเขียวอยู่ด้วยทำให้เราไม่ต้องเดากันแล้วแหละครับ เพราะมันคือทักษะของ Secret Agent นั่นเอง เพราะไฟประจำตัวของ Secret Agent ที่ผ่านมา เราจะได้เห็นอย่างชัดเจนเลยครับว่ามันเป็นสีเขียว นั่นทำให้นี่เป็นการยืนยันแล้วครับว่า Secret Agent เป็นคนปลิดชีพพี่คิริโตะจริงๆ และตามแบบต้นฉบับเลยนะครับ ตัวของ Camera Woman จะพยายามเข้าไปหาตัวของพี่คิริโตะด้วย แต่ก็ถูกห้ามเอาไว้เช่นกัน จากนั้นภาพก็จะถูกหยุด แล้วก็จะถูกกอกลับมาอย่างรวดเร็ว โดยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้จะอยู่ในตอนที่ 57 ซึ่งเป็นตอนที่ TV Woman ได้ช่วยพี่คิริโตะของเราเอาไว้ครับ และจากนั้นภาพก็จะย้อนกลับไปอีก กลับไปตอนที่ 52 ในตอนที่ตัวของ Camera Woman กดไลค์ให้กับพี่คิริโตะก่อนที่จะโชว์เทพ เปลี่ยนโหมดเป็นป้อมปืน เพื่อเก็บพวก Skibidi Toilet ตุยเรียบ และฉากถัดไปก็จะย้อนกลับไป ตอนที่พี่คิริโตะยังเป็นเน็กไทสีแดงอยู่เลย คือปกติเราจะเห็นพี่คิริโตะที่ไม่ใช่เน็กไทสีแดงนะครับ สงสัยมันแอบไปทับกับพี่ไทแดง พี่แกก็เลยเปลี่ยนแน่เลยผมว่า และเราจะได้เห็น titan speakerman ร่างปรสิตพร้อมกับเหล่า Large Cameraman ที่ติดปรสิตอีกด้วย จากนั้นฉากจะย้อนไปที่พี่ titan cameraman เวอร์ชันแรกเลย ซึ่งเราจะได้เห็น Scientist Cameraman ที่ตอนนี้คิดว่าน่าจะเป็น Camera Max ในปัจจุบันนะครับ ส่วนพี่คิริโตะของเราก็ดูเหมือนจะขาขาดไปข้างหนึ่งด้วย และคราวนี้ฉากก็จะย้อนกลับมาอีกครั้ง ซึ่งในตรงนี้เราจะได้เห็นกลุ่มของ Cameraman ที่ประกอบไปด้วยพี่ไทแดง พี่ข้างรักที่ยังติดแท็บเล็ตอยู่เหมือนเดิม และเราจะได้เห็น Scientist Cameraman ด้วยครับ ซึ่งอยู่ไกลๆ ตรงหน้าพี่ Large Cameraman นั่นเอง และเมื่อกล้อง pan มา เราจะได้เห็นพี่สูทฟ้าที่ยืนทำท่าเท่พร้อมกับพี่คิริโตะที่ยังเป็นเน็กไทสีแดงอยู่เหมือนเดิม โดยที่หลังจากที่พี่ Large Cameraman จัดการเจ้าโถส้วมด้านหลังตัวเย่ไป พี่คิริโตะก็จะยกมือกดไลค์อีกด้วย แต่ยืน act เท่ได้ไม่นาน อยู่ๆก็มีเจ้า Rocket Skibidi Toilet โผล่มา พี่สูทฟ้าของเราก็โกยแนบสิครับ แต่ดูพี่คิริโตะสิครับ ในจังหวะที่หยุดภาพ เราจะเห็นว่าพี่คิริโตะของเราพร้อมลุยจัดๆหันกลับไปเผชิญหน้าอย่างไม่เกรงกลัว และเพื่อนๆอย่าลืมนะครับ ว่าเจ้า Rocket Skibidi Toilet ตุยเย่ไปในตอน EP ที่ 20 นั่นหมายความว่า ฉากนี้น่าจะอยู่ในช่วงตอนที่ 15-19 นั่นเองครับ เอาล่ะ ฉากนี้จะย้อนกลับมาไกลมากๆ โดยในคลิปจะมี timestamp ระบุเอาไว้ว่า เป็นเวลา 10 โมงครึ่งในตอนเช้า ของวันที่ 16 กันยายน ปี 1985 ครับ โดยที่ถ้าหากเราดูที่ภาพโปสเตอร์ประกาศนะครับ เราจะได้เห็นว่าคลิปที่เห็นน่าจะเป็นเหตุการณ์ที่ Secret Agent ทำงานอยู่ใน Alpha Hill Lab ตั้งแต่ 2 กรกฎาคม ปี 1979 ครับ แต่ผมขอเสริมไว้หน่อยนะครับว่า ฉากที่เราเห็นอาจจะไม่ใช่ Alpha Hill Lab ก็ได้ เพราะ 4 คนนี้แต่งตัวไม่เหมือนกับนักวิทยาศาสตร์ที่ Secret Agent ทำงานด้วยเลย โดยตัวของเคที่จะเป็นคนเซตกล้องครับ เพื่อบันทึกภาพเหตุการณ์ทุกอย่างที่ตัวของเธอกำลังทำงานร่วมกับทีม เมื่อตัวของเธอเซตกล้องเสร็จ เธอก็จะไปยืนข้างชายชุดดำซึ่งเธอก็จะพูดขึ้นมาว่า เดฟหันกลับไปสิซึ่งทำให้เราได้รู้ว่าผู้ชายข้างๆของเธอนั้นชื่อว่าเดฟ แถมตัวของเธอยังหันกลับมาชูนิ้วกดไลค์ให้กับกล้องอีกด้วย แต่ดูเหมือนว่าช็อตนี้เดฟจะไม่ได้สนใจครับ ก่อนที่เดฟจะบอกขึ้นมาว่า ไม่เป็นไรอ่ะ ซึ่งตัวของเคที่ก็จะทำหน้าเซ็งๆ แล้วก็หันไปมองเดฟครับ แล้วก็ทำท่าแบบก็ได้ จากนั้นคนที่ใส่เสื้อดำอีกคนก็จะบอกขึ้นมาว่า โอเค เรา reset เรียบร้อยแล้ว ลุยขั้นตอนที่ 1 กันเลยเคที่ ซึ่งนี่ทำให้เราได้รู้ว่า ผู้หญิงคนนี้เธอชื่อว่าเคที่นั่นเองครับ โดยที่ตัวของเธอก็จะบอกตกลง และดูตัวของเดฟสิครับ จะหันมากดไลค์ซะด้วย ตอนแรกทำเป็นไม่สนใจกำลังทำการเปิด gate แล้ว โดยที่เราจะเห็นว่าหลังจากนั้นจะมีแสงสว่างวาบขึ้นมาที่หน้าจอ เอาล่ะมาถึงตรงนี้ ผมคิดว่ามีหลายๆคนน่าจะคิดว่า เฮ้ย เคที่เนี่ยคือ Camera Woman หรือเปล่า เพราะว่าทั้ง Camera Woman และเคที่จะชูนิ้วโป้งออกมาเหมือนกันเลย ซึ่งในวิกิก็เขียนมโนไปแล้วเหมือนกันครับว่าเคที่คือ Camera Woman แน่ๆ ส่วนเดฟก็คือคิริโตะ แต่ผมคิดว่ามันยังแปลกๆอยู่ครับ เพราะอย่าลืมนะครับว่าในตอนนี้เรายังอยู่ใน flashback ของ Camera Woman อยู่ นั่นหมายความว่าตัวของ Camera Woman คือกล้องที่ถ่ายทำไปหาพวกเคที่และเดฟและกลุ่มนักวิทยาศาสตร์ครับ ผมกำลังคิดว่าไอตอนที่เปิดการทดลองขั้นตอนที่ 1 มันจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าครับ อย่างเช่น จิตวิญญาณและความคิดหรืออะไรสักอย่างของมนุษย์ที่อยู่ตรงหน้าตรงนี้ มันเข้าไปอยู่ในกล้อง หรืออะไรสักอย่าง คงไม่ใช่ว่าเคที่โดนทำให้ร่างเข้าไปอยู่ในกล้องใช่ไหมว่า โดยที่เราจะได้เห็นว่าตัวของ Camera Woman ดูทุกอย่างผ่านแท็บเล็ตของเธอ ซึ่งในตอนนี้เราจะได้รู้ว่าแท็บเล็ตของ Camera Woman คือเลข 69 ในตอนนั้นเราจะได้เห็นว่า cameraman คนอื่นๆ เริ่มลุกออกจากที่นั่ง ตัวของ Camera Woman ก็เลยเก็บแท็บเล็ตของเธอทันที แล้วก็ลุกตามเพื่อนๆไปครับ ซึ่งเพื่อนๆแต่ละคนก็จะโดดลงจากยานไป และเป็น Camera Woman ที่เป็นคนสุดท้าย และตั้งแต่กระโดดลงมา เราจะได้เห็น Secret Agent อยู่ยาวนานเลยครับ ในตอนที่กระโดดลงมา ตัวของ Camera Woman จะใช้ปืนที่แขนของเธอ จัดการ toilet ไป 2 ตัว ก่อนจะบินลงมาสวยๆ และทำการถีบขาคู่ ใส่เจ้า Quad Buzzsaw Strider Skibidi Toilet ตัวนี้ครับเรียกได้ว่าโดนเต็มๆ แว่นหลุดกระเด็นไปไหนก็ไม่รู้ ซึ่งเจ้า Quad Buzzsaw ก็จะทำการโจมตีกลับด้วย แต่ว่าตัวของ Camera Woman ก็ถีบตัวออกมาได้ทัน ก่อนจะใช้ปืนที่แขน ยิงใส่ตาของเจ้า Quad Buzzsaw จนบอดไป และเมื่อมองไม่เห็นก็ตีไม่โดนแล้วใช่ไหมครับ จากนั้น Camera Woman ก็หยิบไม้ดูดซ่วมของพี่คิริโตะออกมา ก็จะปล่อยหนามออกมาเต็มไม้ แล้วก็จัดการฟาดใส่หน้าเจ้านี่ไป2ที และจบด้วยการจิ้มและลูดขึ้นไปด้านบน ก่อนจะหยิบระเบิดทิชชู่ออกมา2อัน และปาลงไปในโถส้วม ทีนี้แหละตุยเย่แน่นอน แถมก่อนระเบิด Camera Woman ก็ชูนิ้ว toxic ใส่ไปด้วย โอ้โห มันจะ toxic อะไรขนาดนี้ครับเนี่ย เจ้าควอดบัสซอก็ร้องเสียงหลงเลย ก็จะระเบิดตูม หลังจากนั้นตัวของ Camera Woman จะยื่นมือไปช่วย Medic Cameraman คนหนึ่ง แต่พอ Medic Cameraman ลุกขึ้นมาได้ ก็เกิดการระเบิดขึ้นครั้งใหญ่ โดยที่เราจะเห็นว่าบริเวณบนตึกมีเจ้า Skibidi Toilet โผล่มาเพียบเลย ซึ่งตัวของ Camera Woman ก็ทำการล็อกเป้าหมายทันทีครับ และหลังจากนั้น Camera Woman ก็จะใช้ปืนที่กลางหลังของเธอที่ถูกอัปเกรดมาใหม่ ยิงใส่แบบเรียงตัว เรียกได้ว่าเก็บ pentakill ไปเรียบร้อย จนพี่ร้าน Cameraman ที่ตัวขาดครึ่งท่อนกับ Medic Cameraman หันมากดไลค์ให้เลย สุดยอดไปเลยครับคนสวย หลังจากนั้นตัวของ Camera Woman และทีมของเธอก็จะเดินทางไปต่อ แต่ทว่าก็ถูกเจ้า mutant Skibidi Toilet ตัวหนึ่งบินมาจู่โจมเขาซะก่อน แล้วก็จับทีมของเธอ บีบแตกคามือตุเย่ไป แถมยังมีกำลังเสริมมาข้างหลังอีก 2 ตัวเรียกได้ว่าตัวเบิ่มๆทั้งงาน แถมเจ้าหมอนี่มันออกจะดูโรคจิตไปหน่อยหรือเปล่า ยิ้มกว้างซะขนาดนี้ แต่ยังไม่ทันได้ทำอะไร ดูเหมือนว่าเจ้า mutant Skibidi Toilet ตัวนี้จะตกใจอะไรบางอย่าง ก่อนจะเร่ง jetpack และบินหนีไปด้วยความรวดเร็ว และเราจะได้เห็นว่ามีปู่วิทย์กำลังบินตรงมาทางนี้ ซึ่งพอมาถึงปู่วิทย์ก็ไม่รอช้า จัดการโจมตีเจ้า Rocketeer 2ตัวตุยเย่ไปเรียบร้อย และเราจะได้เห็นผ่านแท็บเล็ตว่า คนที่ขับหุ่นยนต์ของปู่วิทย์ก็คือตัวของ TV Woman นั่นเอง แถมเธอยังส่งยิ้มและชู 2 นิ้วให้ด้วย น่ารักเกินไปปะเนี่ย แต่สงครามก็ยังไม่จบเพียงเท่านั้น เพราะว่าตู้คอนเทนเนอร์ที่ถูกขนย้ายโดยพวก G-Man Skibidi Toilet ได้บินผ่านสมรภูมิของพวก Camera Woman พอดี ตัวของหุ่นยนต์ปู่วิทย์ที่ถูก TV Woman ควบคุมอยู่ ก็ยิงเลเซอร์เข้าใส่ตู้คอนเทนเนอร์ตู้หนึ่งจนตู้คอนเทนเนอร์ตู้นั้นร่วงลงมากับพื้น และดูเหมือนว่า G-Man ที่มาสมทบจะทำหน้าตกใจอย่างมาก เมื่อได้เห็นกับปู่วิทย์ครับ แต่เท่านั้นยังไม่พอ นอกจากใบหน้านี้มันจะเป็นใบหน้าแห่งความตกใจแล้ว ยังเป็นใบหน้าที่ดูเหมือนว่า G-Man Skibidi Toilet จะรู้สึกเศร้าอยู่ด้วย ซึ่งพอตัวเขามาถึง เขาก็ได้กางโล่ barrier รับการโจมตีของหุ่นยนต์ปู่วิทย์เอาไว้ แต่ว่า TV Woman ก็ไม่ยอมแพ้ ยิงเลเซอร์ซ้ำไปอีกที แต่ตัวของ barrier ก็ถึกออกมากๆ กันได้ทุกอย่าง ซึ่งตัวของ G-Man ก็จะโจมตีกลับไปบ้าง ด้วยการชาร์จ jetpack และพุ่งชนเข้าใส่ตัวของหุ่นยนต์ของปู่วิทย์ทันที แต่ว่า TV Woman ก็บังคับหลบออกไปได้ ถึงแม้ว่าในตอนสุดท้ายจะโดนชาร์จเลเซอร์ และยิงใส่แบบเต็มๆ แถมยังโดนซ้ำไปอีกหนึ่งทีด้วยปั๊ม เมื่อเคลียร์ปัญหากวนใจได้เสร็จสิ้น ตัวของ G-Man ก็จะให้ลูกน้องของเขาจัดการยกตู้คอนเทนเนอร์ไปต่อ แต่ตัวของ Camera Woman ของเราก็ไม่ยอม พุ่ง jetpack ขึ้นไป และใช้ปืนกลางหลังของเธอ ยิงใส่เจ้าเฮลิคอปเตอร์ที่กำลังขนย้ายตู้คอนเทนเนอร์ครับ แต่ก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยได้ผล เพราะว่าเจ้านั้นไม่สะทกสะท้านอะไรสักเท่าไหร่ แถมตัวของ G-Man Skibidi Toilet ก็โกรธจัดๆพุ่งขึ้นมาชาร์จเลเซอร์ เตรียมยิงใส่หน้า Camera Woman แบบเต็มๆ แต่แล้วอยู่ดีๆ ก็มีกระสุนปริศนา ยิงมาใส่เจ้าเฮลิคอปเตอร์ที่กำลังขนย้ายตู้คอนเทนเนอร์อยู่ ซึ่งกระสุนสีแบบนี้ก็คงไม่ต้องเดาแล้วแหละครับว่าเป็นใคร นั่นก็คือฝีมือของพี่แดง titan speakerman ของเรานั่นเองครับ ที่เปิดตัวด้วยการนั่งอย่างเท่ แถมมาพร้อมกับ titan cameraman ที่ตามมาแบบติดๆ แถมได้รับการอัปเกรดด้วยแขนใหม่ของเขาที่ยืมมานะ พอตัวของ G-Man Skibidi Toilet เห็นแบบนั้น ก็ดูแล้วว่าท่าไม่ดี ก็เลยกะจะหนีครับ แต่ตัวของ Titan TV Man ก็วาร์ปมาดักเอาไว้ได้
ไม่มีที่ให้แกหนีแล้ว เจ้าพวกโง่ เจ้าไม่รู้หรอกว่ามีอะไรที่กำลังจะตามมา ไม่ว่าอะไรก็ตามที่จะตามมา แกจะไม่มีชีวิตรอดได้ทันเห็นแน่
หลังจาก titan TV Man พูดจบ ตัวของ G-Man Skibidi Toilet ก็ชาร์จเลเซอร์ เตรียมเข้าประจันบานทันที โอ้โห เนื้อเรื่องเริ่มเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆเลยแหละครับ แล้วผมบอกเลยว่าตัวของ G-Man สู้ไม่ถอยแน่นอนครับตอนนี้ คือเพราะว่าถอยไม่ได้นะครับ และแถมเรื่องตู้คอนเทนเนอร์อีก มันคืออะไรกันแน่ สิ่งของที่อยู่ในนั้นมันคืออะไรทำให้ผมอยากรู้แล้วแหละครับ ไว้เจอกันใหม่ในตอนหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ